ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะ ช่วงเวลา 4 โมงเย็นกับอีก 18 นาทีค่ะ เรา เข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 กับเพลงอันดับที่ 17 สำหรับ Daily Magic นะคะบิลกินแล้วมาต่อกันที่ดาวหางค่ะ ดาวหางฮัลเล่แล้วก็ปิดท้ายที่เปิดใจไม่เปิดตัว 4 โมงเย็นกว่าๆ ซึ่งมีคุณผู้ฟังถามมาค่ะว่า เสียงในช่วงของ นะที่เป็นคำเหมือนคำคมหรือ เสียงที่ได้ยินตอนต้นชั่วโมงอะครับ เป็นเสียงดีเจโกใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะ เป็นเสียงของโกค่ะ โกอัดไว้ให้กับพวกเราเราก็จะแบบเนี่ยเราก็จะมีเสียง character ของแต่ละคนก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ แล้วโกก็จะเป็นหนึ่งคนที่ใช้เสียงของเขาสร้างอะไรแบบนี้ให้กับเรานะคะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมา แล้วก็ขอเพลงบางเพลงอาจจะเปิดในช่วงนู้นช่วงนี้ผสมปนเปกันไปนะคะ ก็ <coughs> เรียกได้ว่า ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราก็เรียนรู้ค่ะ และบางครั้ง บางอย่าง เราอาจจะ ไม่มีใครรู้คำตอบอะไร เราใช้สิ่งที่ผ่านเข้ามาเป็นเรื่องของการเรียนรู้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไป ตัดสินว่าใครเป็นอะไร เพราะอย่างไร เราก็ไม่มีคำตอบ บางครั้งการที่เราพูดไปเรื่อยๆ ว่านู่นนี่นั่น มันอาจจะส่งผล ให้กับครอบครัวเขาในภายหลังก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเราแสดงความระลึกถึง คิดถึง และเป็นห่วงกัน เอาว่าก็เป็นสิ่งที่ น่าขอบคุณแทนครอบครัวเขามากแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงมีคนไปส่งน้องกันเยอะนะคะ ก็เชื่ออย่างนั้น เพราะเขาก็เป็นที่รักของทั้งพี่ๆของทั้งคุณผู้ฟังแล้วก็ของทั้งเพื่อนๆนะคะอ่ะก็ จัดรายการกันต่อไปสำหรับคนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนก็ทำงานกันต่อไปนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆถามว่าข่าวทีวีวันนี้มีอะไรมันก็มีความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ยังกลับไปที่เรื่องของเสี่ยแป้งนาโนด
อืม
<laughs> เขาชื่อเสี่ยแป้งนาโนดใช่ไหมสรุปเขาชื่อเสี่ยแป้งนาโนด
ใช่ครับ เขาชื่อเสี่ยแป้งอืม
เขาชื่อเสี่ยแป้ง
อืม
ส่วนนาโนดนั่นคือแหล่ง
อืม
แอเรียของเขาแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นเสี่ยแป้งเป็นภูเขาบรรทัดแล้วเหรอ
area ของเขาใช่ น่าจะเป็นตอนนั้นอย่างนั้นมากกว่า
เป็นเสี่ยแป้งภูเขาบรรทัดไหมเพราะว่าเขาขึ้นภูเขาบรรทัดซึ่งหลายคนก็มีแหล่งแบบมีข่าวบอกว่าเขาน่าจะลงมาแล้วล่ะมั้ง
อืม อืมใช่ๆอืม
เขาจะอยู่บนเขาอะไรขนาดนั้น ทำไมอยู่กันนานจังแต่สิ่งที่หลายคนสนใจคือ งบประมาณที่ใช้ล่าเสี่ยแป้งอะ
อืม
เอางบไหน
อืมนานมากแล้ว
และ ล่ากี่วันจับคนคนเดียวและคนที่มีส่วนในการปล่อยตัวได้เนี่ย
อืม อืม ไปถึงไหนแล้วอืม
ทำโทษยังไง ทำโทษยังไงก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะอ่ะ ก็เรียกได้ว่ามีข่าวให้น่าติดตามเยอะมีเพลงเพียบนะคะก็เดี๋ยวทยอยทยอยนะคะหลายคน
วันนี้ ที่รถไฟฟ้าสีชมพูเปิดให้นั่งฟรีวันแรกนะครับ
เปิดแล้ววันนี้ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกมันเปิด 21แล้วก็เอ้ยคำว่ารถไฟฟ้าสีเขียวจะเก็บเงิน15
วันนี้ใช่ครับ ใช่ครับ
บาทคืออะไรอะเราคืออะไรเราไม่ค่อยเข้าใจ
จริงๆมันมี ตัวสัญญาของกทมอยู่ครับที่กทมเขาผ่อนผันที่ระยะต่อเติม
อ๋อระยะตอนท้ายอ่ะตรงนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ากลางเดือนมกราเนี้ย
ส่วนขยายใช่ อืม
จะเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว15 บาทตลอดสาย คืออะไรเก็บสายสีเขียวตลอดสายสายไหนสายต่อถูกไหมไม่ใช่สายหมอชิดที่มา
ใช่ครับ อืมน่าจะเป็นส่วนของกทมเฉพาะส่วนของกทม
ถูกไหมคะเพราะว่าหมอชิดที่เข้ามาเขาเรียกอะไรนะสยาม
อือฮึ
มันก็ยังไม่ได้มันไม่ได้15 บาทนะมันมีราคาของมันว่ากี่ป้ายเท่าไหร่หรือนั่งยาวมาถึงอ่อนนุชเท่าไหร่ถูกไหมคะ
ยังเหมือนเดิมอือฮึ ใช่ครับ ใช่ยังเหมือนเดิมอืม
เพราะฉะนั้นก็คือคุณชัชชาติเขาบอกว่าคุณชัชชาติยืนยันจะเริ่มจัดเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่2ช่วงแบริ่งสมุทรปราการและช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตโดยจะเก็บค่าโดยสารอัตรา15บาทตลอดสายในช่วงกลางเดือนมกราคมนั่นแปลว่าตอนนี้เรายังนั่งกันได้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะมานะคะเดี๋ยวเราก็จะ ต้องอ่านข้อความคุณฟังเนาะ
ฮะ
อยากขอเพลงส่งดีเจโก เพลงของบิวกี้น้องเปิดไปแล้ว Daily Magic นะคะ ช่วงที่มีคนทราบข่าวดีเจโกใน Twitter ก็จะมีคนมาลำลึกถึงดีเจโกเยอะมากเพราะทุกคนจะฟังดีเจโกช่วงเช้าไปทำงานกันเยอะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเคยเจอข้อความหนึ่งที่บอกว่ามาลำลึกถึงเขาตอนที่เขาไม่อยู่แล้ว แต่ตอนที่เขาอยู่กลับไม่เคยบอกรู้สึกเศร้าและคิดว่าเป็นเพราะบางทีเราไม่เคยได้เข้ามาส่งข้อความ ไม่ก็ไม่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะอ้อมเชื่อว่า
อืม
ในสายอาชีพนี้ เราเข้าใจกันว่าบางครั้งคุณผู้ฟังฟัง แต่ไม่สะดวกที่จะติดต่อกลับมาได้ตลอดเวลาแค่คุณผู้ฟังฟังแล้วมีความสุขพวกเรารับได้แล้วเพราะเราเติบโตกันมาตั้งแต่เราติดต่อกันไม่ได้เราจัดทางเดียวแต่วันหนึ่งมันมีการสื่อสารที่เพิ่มขึ้นจากจดหมายจากการส่งไปรษณีย์จากการส่ง SMS จากโฟนลิงก์แพ็คลิงก์ มันมีการรับข้อความได้มากขึ้นมันมีการสื่อสารกันอันนั้นก็ขอบคุณที่บางคนที่ตั้งใจที่จะส่งสะท้อนกลับมาร่วมกันมาตรงนั้นก็รู้สึกแต่จากประสบการณ์ตรงนี้ก็จริงว่า มันสะท้อนไม่ใช่แค่เรื่องตรงโกหรอกเนาะอ้อมว่า กับใครก็ตามที่อยู่ข้างหน้าเราถ้าเรารู้สึกดี เราก็บอกเขา เรารู้สึกขอบคุณเราก็ขอบคุณหรือถ้าเรารู้สึกผิดกับใครเราขอโทษ มันคือสิ่งที่เราจะได้ไม่ติดค้างกับตัวเราเองด้วย ไม่ต้องพูดว่ารู้อย่างนี้ใดๆก็ตาม นะคะก็ เวลาที่เราจากกันเราก็นึกถึงข้อดีกัน มันก็เป็นเรื่องที่งดงามค่ะ